สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แตงโม ร้องไห้มาหาทั้งคืน หนุ่มเผยข้อมูลสำคัญ แตงโม มาร้องไห้ทั้งคืน จากกรณีแตงโมนิดา ดารานักแสดงชื่อดัง ตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงคราม นนทบุรี เจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงนักประดาน้ำ ระดมลงพื้นที่ค้นหา ตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ต่อมามีรายงานว่าพบดาราสาวแล้ว ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของครอบครัวและแฟนๆ 28 กุมภาพันธ์ หนุ่มกรรชัยเผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงกรณีของแตงโมนิดาว่า หลังจากที่หลายๆคนอยากให้ผมพูดคุยกับคนที่อยู่บนเรือ ผมเดินทางไปพูดคุยมาแล้ว โดยทั้ง 4 คนคือปอ จ๊อบ กระติก แซน จะมาออกรายการโหนกระแส ส่วนโรเบิร์ตไม่มา ซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไม ต้องบอกว่าล่าสุดทำเอาขนลุก เมื่อเจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ปริศนา ได้เล่าวินาทีเจอวิญญาณแตงโมนิดามาปรากฏตัวให้เห็น พร้อมเส้นผมปริศนาที่ติดอยู่คอ ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก โดยเจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ได้กล่าวในไลฟ์สดหลังมีคนถามว่าเจอพี่เขายังไง เจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ปริศนากล่าวว่า พอดีผมอ่านทันนะ คือพี่เขามาไม่ใกล้ผมครับ ด้วยภาพล่าสุดที่มาคือ ซีด แล้วก็หน้ามีผม รวบไปข้างหลัง มีผมติดอยู่ที่คอ ผมถ่ายรูปไว้แล้ว ตอนที่คุยกันเสร็จ ยาวประมาณสักคืบกว่าๆเมื่อกี้นี้ แต่พอดีดึงออกมาแล้ว ถ่ายไว้ที่ห้อง คือผมดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก แต่ผมดึงออกหลังจากดึงพระพิฆเนศดึงสร้อยออกมา เขาก็ต้องมากวนใจ ก็เพราะให้เป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เขามาขอร้องเป็นเรื่องจริง เราอยากทำให้จริงๆ ซึ่งผมเองไม่เกี่ยวข้อง และผมเองก็ไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เพราะไม่มีทางเลือก มันมีทั้งดี และที่สำคัญควรจะละอายบ้างที่ผ่านมากินอยู่กับเขา อยู่กับเขาได้พักใหญ่ๆแล้ว หรืออยู่กับเขาในวันที่เขาร้องขอความช่วยเหลือ สุดท้ายขอดวงจิตสุดท้ายของจิตที่ตะโกนเรียกเขายังไม่จมเลย ถ้าตั้งใจหรือพยายามช่วยเขาสักนิด เขาอาจจะไม่ตายก็ได้ เขาอยากให้ช่วยให้ความจริงปรากฏ แต่ทางกฎหมายผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่ด้วยเขากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด เขาไม่ติดใจแล้ว เขาได้ไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว พบว่าคนเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้ ชีวิตคนเมื่อประมาท ชีวิตคนเราย้อนกลับไปไม่ได้อีกแล้ว ไม่มีหนทางกลับฟื้นคืนได้แล้ว ไม่มีทางที่จะย้อนกลับมาทำชีวิตดีขึ้นไปมากกว่านี้ เขาร้องไห้ทั้งคืน ตั้งแต่ 02:50 น.จนผมตื่น เขาร้องจนวินาทีสุดท้ายที่ได้คุยกัน เท่าไหร่ไม่เคยหยุด น้ำตาแห่งความเชื่อใจ น้ำตาแห่งความเสียใจ น้ำตาแห่งความไว้ใจ และน้ำตาแห่งความวาดหวัง ในปี 2565 ของเขา มันจบลง มันนำพาความทุกข์มาให้คนที่ยังอยู่ที่เป็นห่วงเขา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ